ให้เขาออกไปข้างนอกไม่ได้หรอ
ไม่อนุญาต
อะไรอ่ะไม่เห็นยุติธรรมเลย
ไม่ก็คือไม่ อย่ามาเถียง นี่ นี่ คิดว่าใจเด็กนั่นยังไหวไหม
น่าจะไหวอยู่ละมั้งคะ เฮ้ย เสียงแหบขนาดนั้นใครจะไม่ได้ยินหล่อนยะ
ไปโดดตึกค่ะ
เออ ไปไหนก็ไป
นับวันยิ่งบ้าขึ้นบ้าขึ้นไม่มีสติคุมตัวเอง ใครจะไปทนอยู่ก็ต้องหนีออกมาสิ
อ๋อรู้สึกฟินจังเลยอ่ะ เออขออีกทีได้ไหม
ทำไมเดินมาเหมือนรู้เลยอ่ะ
แอนนี่
แต่ยังไงก็ไม่สนหรอกไม่เคยด้วย งอน
ใครอนุญาตให้เธองอนฮะ
อีไต อะไรอะงอนก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่อนุญาต
มิชิโกะอย่าทำเขานะเขาขอโทษ
แน่นอนฉันทำแน่นอน อยากได้ลูกชายหรือลูกสาวล่ะ
หมายความว่าอะไรอ่ะ
เธอนี่มันอ่อนแอจริงๆช่วยใครก็ไม่ได้
อีไต
เราจะทำตามสัญญา
ใครตั้งเสียงเรียกเขาอย่างนี้เนี่ย
เธอนี่มันอ่อนแอจริงๆช่วยใครก็ไม่ได้
ใจร้ายที่สุดเลยพูดอย่างนี้ได้ยังไง
นี่เด็กใหม่เป็นไรไหมเนี่ย
หนูว่าหนูก็ไม่ใหม่แล้วนะ
แอนนี่สินะ ค่ะ และเป็นไรไหมไหนเห็นนางซึ้งแต่ตอนนั้นละ
ก็มิชิโกะนะสิเอาแต่ให้อยู่ในบ้านไม่ให้ออกไปไหนอยู่บ้านก็ตีตีตีอ่ะ
ก็ไม่เห็นยากเลยนี่แล้วก็อ่อยเขาสิ
อ่อยเหรอ
ใช่เดี๋ยวฉันไปช่วยยายแหบก่อน จะเล่นไม่ผีผ้าห่มอ่ะ ถ้าอยากเล่นก็อย่าพูดมาก
พวกเขาดูน่ารักจัง แล้วดูสิฉันจะไปทำให้มันหวานได้ยังไงอ่ะ
แอนนี่ฉันมีเรื่องขอร้องนะช่วยแฟนฉันหน่อยนะ
ถ้าได้ช่วยไม่ได้อีกอ่ะ
ก็ค่อยไปดักฆ่าเธอทีหลัง
ขอร้องเหอะอย่างกับมิชิโกะก็มันจะถูกฆ่าอยู่แล้ว อีไต คราวนี้เดี๋ยวต้องช่วยให้ได้ต้องไม่อ่อนแอต้องไม่อ่อนแอ
ยายอ่อนแอ เธอนี่มันไร้ประโยชน์จริงๆ
โดนด่าอีกแล้ว แล้วเสียงไม่แหบแล้วเหรอ
อ๋อถ้านางโกรธแบบสุดๆก็จะไม่เสียงแหบนะ
โกรธเหรอ
เธอทำอะไรได้บ้างนอกจากร้องไห้แล้วมาล้มหน้าเก้าอี้เนี่ยฮะไร้ประโยชน์จริงๆเลย คิดเอาละกันร้องไห้ไปอะไรจะดีขึ้น
มีวิธีรอดทางเดียวคือต้องอ่อยสินะ อ่อยยังไงดีอ่ะ
เลือกมาซะว่าจะเอาลูกสาวหรือลูกชาย
งั้นเขาขอลูกสาวนะ
อะไรกันความน่ารักนี่ ขี้เศร้าจังเลยแฮะ เฮ้ยตื่นได้แล้วนะ
มิชิโกะเขารักมิชิโกะนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฉันรู้นะว่าอ่อยน่ะ โกหกฉันอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย